กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกามาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องกามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะบ่าวจิตน่ะอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ กาพอดีว่าอ่ามานาเนาะมานาอ่าสองคนกับทพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมาไถฮุดที่เนี่ยเนาะพ่อพี่น้องก็คือทางนาทพ่อเพิ่นเนาะทพ่อเพิ่นก็ของแน่พี่น้องเพิ่นไถนากันเนาะอ่าเพิ่นก็มาแต่เช้าเฮงดีพี่น้องเอ้ย ก็ได้ไปให้หนึ่งเดียวเนาะพ่อพี่น้อง อ่าตอนนี้บ่จิตมากะอ่าเดี๋ยวบ่จิตอ่าสิลงไปเปลี่ยนเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะ คือสิในนี่เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าอ่าหน้าตรงนี้น่ะอีกประมาณจักกันน่ะสองมื้อเนาะประมาณจักสองมื้อก็คือสิอ่าแล้วอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มานะไทยอ่าซอยกับทพ่อเพิ่นน่ะนะ กะมื้อนี้ก็คือสิแบบอันน่ะฝนคือสิบ่ตกหรอกเนาะพ่อพี่น้องแลดแต่เช้ามื้อนี้ก็ได้บ่ช่วงสิตกอ่าเดี๋ยวอันน่ะบ่จิตน่ะสิอ่าพาพ่อเนาะมาทักทายสบายดีกับอันน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปสบายดีอ่าก็พ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยก็คือสิอันน่ะประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวบ่จิตสิลงไปเนาะ ลงไปอันน่ะในกลางให้นาพุ่นแหละเดี๋ยวอ่า สิเปลี่ยนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นอันน่ะ อีกให้ใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยให้ใหญ่เนาะนี่ก็ ลงไปฮอดพุ่นพี่น้องเอ้ยลงไปฮอดพุ่นเนาะจึงขึ้นไป จนฮอดพี่เดี๋ยวเนาะพี่น้อง ไทยแต่พุ่นเกี่ยวลงมาเนาะเกี่ยวขึ้นมาพี่น้องเอ้ย กะ สู้ๆพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้บ่จิตเด้อพี่น้อง <laughs> กะถ้าพ่อเพิ่นก็ใส่อยู่พี่น้องเอ้ยตอนนั้นก็ได้ เอ่อก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ก็มาอ่าไถฮุดนี่แหละเนาะ อ่ามาไถฮุดนั่นน่ะ น่ะนำถ้าพ่อนี่แหละอยากให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คืออันน่ะไปทางไหนมาทางไหนก็คือสว่างใจพี่น้อง คือสิสบายใจนะเนาะอ่าแล้วเวียกแล้วงานแล้วพี่น้องเอ้ยไปทางไหนก็คือสิอันน่ะ <laughs> คือสิแบบอันน่ะบ่คือนิ่งทางดังเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวสิสบายดีพ่อก่อนเนาะเด้อเด้อเด้อ เด้อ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  โอ้สบายดีสบายดี สบายดีเมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
บ่เมื่อยปานใดบ่ กะกำลังพี่น้องกำลังเนาะอ่าเดี๋ยว บ่จิกเดี๋ยวสิเปลี่ยนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้เท่าพ่ออ่ะเบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนเบรกก่อน โอเคเอาขึ้นโอเค โอเคโอเคโอเคมอนก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เด้อเด้อจะได้เมื่อยบ่
มาอยู่
เมื่อยอยู่เนาะอ่าจับกล้องดู เออโดยโดยกินน้ำบ่ โดยก็คืออนาบ่จิตชีไข่เปลี่ยนพ่อเนาะโดยโดยอ่ะพ่อจับกล้องเด้อ บ่นำลูกหลานนำหลานเด้อ
พอแล้วบ่ ยกกลาง ต่อ ใส่หน้าให้ไงพี่น้องเอ้ย อืม หน้าให้ไง ยังบ่หลายดอก ใช้อีกจักสองมือก็ได้ดอก ใช้ไปเรื่อยๆ มันหักสิแล้ว ก็แพ้เขาเฮ็ดดอกอย่างไร พอเฮ็ดไปดีแล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆมันหักสิแล้ว เบื้องนั้นบ่มีดอกเบื้องนั้น มันสนเบื้องนี้แหละเบื้อง ใส่ให้หน่อยจองให้นั่นมันมาใส่พี่ ต่อวางนั่นได้ต่อ กลาง <coughs> ต่อหังมันบ่ ดอกง่ายได้ต่อหัง เช โอ้มา ถ่ายไปเรื่อยๆ หน่อยก็ได้ดอก ไปชมนี่ แถวนี้แล้วก่อน กลับไปทางเทิงพุ่น ไปสบาย พ่อเนื้อปีนี้ มีน้ำ แถววังนี่แหละ โอ้บกายวังนี่ดอก กายวังนี่แหละ ได้ที่เป็นใหญ่ ต่อทาง แถววังนี่แหละ แถววังนี่แหละ อืม ไอ้นะ ลูกชายมาเปลี่ยน เออ ได้ได้ ไปสักสองสามมื้อก็แล้วนะ สิลบลบลงไป ดำหน้าตรงนั้นบาด มันไปตกมีน้ำก็ดำเลยเลย อืม อืม ไม่ พ่ออย่างวัน ใครก็ไม่ก็ได้เลย อืม ไป ไปไป ไปไปเรื่อยๆมันก็แล้วดอก เออ ไปที่แล้วพี่น้องเอ้ย ชาวนาเฮา บ่เฮ็ดเขาบ่แล้ว น้ำฤดูกาลละ เฮ็ดไป พอหน้าเฮาเนาะ อยู่ซื่อก็บ่ได้กินเลย เฮ็ดไปเรื่อยๆมันจังสิแล้ว มันบ่เฮ็ดนั้นก็บ่แล้ว ไถหุดแล้วนี่สิตกก้าบาดนี่ หว่านก้า หว่านก้าแล้วกันแล้วละถ้าแต่ว่าดำพุ่นแล้วบาด หว่านพงได้นายหว่านพงนี่ได้ บ่ได้หายากน้ำได้ คันว่าน้ำเนี่ยบ่ได้กิน มันยังว่าบ่ได้กิน ไก่คนมากินจนหมด มันมีไก่ เอาหว่านผงนะเขาเอาน้ำมาขูด ใช้ตัวอันลง ผู้คาดนั่นแหละ ตัวอยู่เชิงมาย่างแล้วน่ะไก่ที่เบิด เหลือปากงัวปากไก่นะ หน้าส่ง มันยังเนี่ย มันอยู่แถวนั้นแหละต่อ มันขุดเอาไฟจุด มันขุดออกบ่ได้เลยต่อใหญ่ต่อไม่ห้าง งอกันเลย แถวนี้ ไป ไปไปเรื่อยๆ มันก็แน่ดอก เรื่องนี้พักคิดเข้าก่อน ให้มาใส่แถวนี้ ประมาณสามมื้อก็ให้มันแล้วนะนี่ สามมื้อคือจะแล้วอยู่ มันตกกล้าตกบง ไทยชวนอีกได้พี่น้องเอ้ย ปลูกผักชีปลูกในสุรินทร์อีกได้ หลายแนวนะ แนวกินของเรา อะไรก็มีแต่แนวจะได้เนาะ เกิดเป็นคนนี่มันยาก แล้วก็มีแต่แนวอยาก โอ้ลงไปพูดแล้ว โอ้ แถวกกตาลพูดแล้วนาเราก่อฟอดพูด พุดพูดแล้ว นำ พูดแล้วกกตาลพูดแล้ว ตกในน้ำแน่ปีที่ตก มันบ่ได้แข็งไง หมานี่ก็คือว่าเฮ็ดหู้แท้เนาะ อืมเสียแล้วแหละ เออ กินทางก็บ่มีแล้วว่ะ ไอ้บัดนี้ไอ้ยังแต่ให้เดียว ต้องมาใหม่ ไม่กับท่านนี่ เออเด้อพี่น้องเอ้ย ไปไม้น้ำกลางหน้าเลย อืม
โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องก็ตอนนี้นะอ่าเดี๋ยวบ่จิตสิไถนาก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวไถนาแล้วเดี๋ยวนะบ่จิตสิมาอบรมนำพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยโดยโดย
โดยโดย
คือสิอันน่ะประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ตอนนี้นะ อ่าบ่จิตไถเนาะกับถ้าพ่อก็โอ้ได้หลายให้พอสมควรพี่น้องเอ้ยก็มื้ออื่นพี่น้องมื้ออื่นก็คือสิอันน่ะแล้วเนาะก็ยังอยู่อ่าในประมาณนั้นน่ะยี่สิบเจ็ด สิบแปดให้พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละก็ยังเหลือแต่อ่าซำนี้เนาะ โดยโดยมื้ออื่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงมาได้พี่น้องบ่จิตว่าสิได้อ่าเมื่อบัดนี้ก็ได้ก็คือน่ะผู้ใดเนาะ อ่ามื้ออื่นเดี๋ยวสิมาไถช่วยเราอีกพี่น้องเอ้ยก็อ่าบ่ได้ก็โอ้ยอีเช้าไปให้นี่ก็อ่า หลายพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ยก็ สำหรับถ้าพ่อเพิ่นก็ยัง อ่าบ่อยากให้เพิ่นไถผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากที่ว่าไถอันน่ะพูดแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิอันน่ะพากันอ่าไปตัดไม้อันน่ะออกจากให้นาพี่น้องเอ้ยเนาะไม้ก็ไม้กุงพี่น้องเอ้ย ไม้ที่ว่าบ่จิตน่ะจ้างอันน่ะเขาเจ้าตอนเห็นเฮือนตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย อันน่ะ เขาเจ้าตัดลงเนาะแต่ว่าปลายมันน่ะยังอยู่ให้นาอยู่พี่น้องเอ้ยก็ต้องเอาอันน่ะขึ้นก่อนพี่น้อง ต้องเอาอันน่ะ อ่าปลายไม้ขึ้นก่อนเนาะจึงอันน่ะไถหุดได้พี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะพอพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ได้อ่ามื้อนี้ก็อ่า เมื่อยได้เติบพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยสู้ต่อไปเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้อ่าบ่จิตกับพ่อนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ อ่าคือสิประมาณนี้พี่น้องก็อีกประมาณอ่ามื้ออื่นเนาะก็ อ่ามื้ออื่นมื้อฮื้อ <laughs> เพื่อน่ะตกก้าแน่พี่น้องเอ้ยก้าก็เจ็ดแปดตาพุ่นแหละเนาะ เพื่อสิเสร็จสมบูรณ์เนาะเพื่อสิได้เอาอ่ารถไถลงกันนาหน้านั่นพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เนาะพอพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้อ่าขอตัวเมื่อได้ละพุ่นแหละมื้อใหม่พี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อใดถ้าหากว่า อ่ายังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่จิตอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำมาหน้าหน้าน้ำนี่เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาทักทายสบายดีมาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อเด้ออ้าพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเลยพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่จิตเนาะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อก็สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องเอ้ยก็คันบ่หาก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> โดยอ้าวบ่หยอกบ่หัวกันไปเด้อพี่น้องเด้ออ้าวจังใดก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนสู้ๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ